เอามาที่นี่ เลขบาร์โค้ด 3 6 3836 พี่น้อง ได้ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ไปขอนาคีได้ 68 มา เลขรถตู้ปู่นาค 086
เต็มเต็ม
เต็ม
ทำไมอยู่บ้านเขาถามว่าผู้ใดขี่
นั่นละ
เลขออกแล้วนี่
มันธรรมดา แต่ว่าอัน 84 บ้านเลขที่ข่อยเนี่ย มันคือบ่ออกจากเทื่อเนี่ย แต่ว่าวันนี้สิออกจากว่าอีพ่อมาเหยียบไปแล้ว ตัวพ่อมาเจิมไปแล้ว พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาให้แล้ว
ถ้ามันออกตอนปู่เอารถตู้มาใหม่ๆ เนี่ยได้เกิดกันเลยนะปู่
ว้าย ตื้มๆ ได้ลูกเอ้ย พ่อก็ไหว้ โสก็ไหว้อยู่ ตัวบ้านเฮา เลขเขาเนี่ย เลข 8668 อาจจะมาเพราะว่าเป็นเชียงที่ก็ได้ ก็ได้ สุดท้ายแล้ว ผู้ซื้อได้ ซื้อได้ ซื้อบ่ได้ ซื้อเบิด แต่ว่าดีใจนำอาจารย์พยัคฆ์กับอาจารย์หลอด อาจารย์หลอดได้ครึ่งแสน อาจารย์หลอดได้ครึ่งแสน คันเขาว่ากลับได้เป็นล้าน ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ 70,000 บาทพี่น้อง ซึ่งงวดนี้เป็นเลขของปู่นาค เมื่อคืนนี่สวดมนต์ไหว้พระแล้ว ปู่อาแปะลงสี พี่น้องรู้จักบ่ เอฟซีรู้จักที่นี่เนาะ อาแปะลงสี ซึ่งอาแปะลงสีปู่นาคได้ไปเห็นว่าเขาเจ้าว่าผู้ใดว่าเอาอาแปะลงสีมาติดไปเฮือนไว้ซั่นสิโชคดี ปู่นาคก็ไปติดไว้บ้านหลังเก่าพุ้นเด้อ ที่ปู่นาคสร้างบารมีอยู่บ้านเก่าน้อย ไปติดไว้ก็กราบถวายเพิ่นอยู่ซั่นตลอดนะ บังเอิญว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นมาหา เพิ่นมาหาแล้วเพิ่นฮ้องบอกคำเดียวเลยว่า 17 ตัวเดียวโดดๆ เพิ่นว่านะ โอ้ สร้างตัว 17 ตัว ปู่นาคสร้างบารมีตัวนั้นน่ะ ตัว 17 นั่นน่ะ ก็เลยว่า บ้า คันดอก 17 อีหลีสิได้ไปกลับคืนเอาอีพ่ออันอาแปะลงสีนี่กลับคืนมาไว้ดีนี่ เพราะว่าเอาไว้หั่น เพราะว่าบอกเขาเจ้าแกะมา อาจารย์หัวหน้าฟูก็บ่ไปแกะให้ อาจารย์มันขาด
ผมย่านมันขาดครับ
โอ้ ย่านมันขาด อาจารย์เนี่ยก็ย่านมันขาด เลยบ่ได้เด้อ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมาให้พี่น้องป้องไป ไปพิจารณาว่าเลข 17 อาจจะมาสร้างชื่อให้ปู่นาคอีกครั้งหนึ่งก็ได้ คันได้ปู่นาคสิเอาแห่มา แห่อาแปะลงสีมา นี่เด้อ เลข 17 เด้อพี่น้องป้องไปนะ แต่ว่าคิดยากอีกเด้บัดนี้ เลขออกวันที่ 17 เลขออกวันที่ 17 มกรา เพราะว่าวันที่ 16 เป็นวันครู วันที่ 16 เป็นวันครู เขาเจ้าเลยย้ายมาออกวัน 17 สิหาซื้อยากอีกเด้บัดนี้ คิดยากอีกเด้บัดนี้ ปู่นาคคิดยากอีก แต่ว่าก็แล้วแต่ เพราะว่าได้บอกแล้ว ได้บอกพี่บอกน้องไป เฮ็ดจั่งใดมันก็กั้นบ่อยู่ เพราะว่าเพิ่นฮ้องแฮงซะเหลือเกินเมื่อคืนนี่ 17 ตัวเดียว เพิ่นว่าเนาะ ว้า อาแปะเพิ่นเว้าจริงเนาะ 17 ตัวเดียว ไปเบิ่งอยู่ในไลฟ์สดจะเห็นเลยฮ้องแฮงอีหลี เพราะว่าปู่นาคก็ โอ้ เพิ่นคือมาแฮงคักแน่แท้ ก็เลยว่าเลขตัวนี้ ซึ่งมันไม่ออกมานานแล้ว ซึ่งมันไม่ออกมานานแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่ปู่นาคสร้างโฮงธรรม เอามนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฉันภัตตาหารที่นี่ แต่เสียเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พวกน้ำมนต์ให้ ซึ่งเป็นเลขที่ปู่นาคมีเงินมาสร้างลานธรรม ก็ย้อนเลข 17 มื้อนี้เป็นมื้อ ถือว่าขึ้นห้องทำไมอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้เนาะพี่น้องพ้องไปก็ไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่ามันบ่มาโดดแล้ว ซึ่งปู่นาคก็พิจารณาว่ามันคือบ่มาจักเทื่อ มาแต่ตั้งงวดที่กุมารชัดชัยนำมาเนาะ แต่ว่ามื้อไหว้ครูนี่สิได้เอากุมารชัดชัยลงมาอยู่ คันมาลงไหนเลข 17 สิออก งวดนี้คือสิไปมนต์มาก่อน
แล้วเจ๊ตู่ไปจุดว่างหันก็ได้ 171 ไป
นั่น อีกแล้ว
นั่นอยู่นำปู่
บ่ อ๋อ มันก็ดีแล้วได้ใช่ไหม เข้ากันกับเลข 17 นี่เนาะ มันขึ้นเพิ่นฮ้องแฮงหลาย มาบ่ขึ้นนี่จักเพิ่นมาเนาะ แปะอาแปะอาแปะอาแปะลงสีหยังก็ว่าภาษาจีนเพิ่นเนาะ ก็ว่าของเขาก็ว่าผู้สวนว่าก็ว่า 17 ตัวเดียว ว่าซั่นว่านั่นน่ะ อ้าว ออกมาลูกเต้าหลานก็เลยว่าพ่อฮ้อง 17 หลายเทื่อแล้วเด้ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ ปู่นาคก็บ่รู้จักหรอกเนาะ ได้ยินพ่อวิวๆ เนี่ย พ่อเป็นหยังในเวลาท่านประทับปู่นาคแล้ว องค์ใดสิมาประทับทางปู่นาคสิได้ยินพ่อวิวๆ เนี่ยพี่น้อง ถ้ามาเต็มอีหลีปู่นาคไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าสิ่งจะมีแค่วันพระเท่านั้นที่องค์เทพองค์ธรรมต่างๆ สิมาประทับปู่นาค นอกจากนั้นวันธรรมดาปู่นาคมีแต่นั่งทำเอา แต่ลูกศิษย์ลูกหามาเบิ่งดวงเฮ็ดอะไรเนี่ย ปู่นาคจะนั่งทำอย่างเดียว บ่เคยทรง เพราะว่าปู่นาคไม่จำเป็นจริงๆ จะไม่ทรง เพราะว่าการทรงเนี่ยมันเป็นจังได๋ล่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ห้ามนักห้ามนะ นอกจากแต่คนสิมาผ่านปู่นาคเองเด้อ อันนี้คือเลขของปู่นาคที่ปล่อยไปแล้วนะ งวดวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 ปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่นะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องพ้องไปเบิ่งไว้แล้วก็พิจารณาไว้ เบิ่งไว้ก็พิจารณาไว้ว่ามักบ่ หรือผู้ใดบ่ทันคักอะ ขี่จักรยานอ้อมลานธรรมซะก่อนคือเจตวน ขี่จักรยานอ้อมลานธรรมพิจารณาไปซะก่อนว่า ชอบไหม ถ้าชอบท่านก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านไปเด้อพี่น้องพ้องไปเด้อ เพราะว่าปู่นาคงวดนี้จะไม่ให้มากตัว
เอาตัวเดียวนี่ละปู่
เผลอๆ ก็สิเป็นตัวเดียวนี่ แต่ว่าสิออกไปข้างนอกอยู่เด้ สิออกไปข้างนอกไปหันไปนี่อยู่ แต่ว่าจะไม่เอารวมมาเลขกับเลขลานธรรม เลขลานธรรมอาจจะมีอีกจักตัวหนึ่ง นอกจากนั้นก็จะเป็นเลขข้างนอก แต่ว่าเลขข้างนอกปู่นาคจะไปเฉพาะตรงจุดที่ปู่นาคไปได้ หรือจะไปหาลูกหาเต้าอยู่เทิงหน่อย จะไปนอนอยู่เทิงภูจักคืนสองคืนในพี่น้องเด้อ แต่ที่แน่ๆ ลูกศิษย์ลูกหาบอกปู่มาหลายว่าพ่อเอ้ยไปหลักกิโลให้แน่ ปู่นาคจะเดินทางไปหลักกิโล หลักกิโลศีขอรภูมิเนาะ วันที่ 5 พี่น้องได้ส่งตัวเลขเด็ดทั้งคุณมาฝาก เขาเจ้าได้ตัวใดแน่ ปู่นาคก็สิไปนั่งขอเอา สิไปนั่งทำเอา สิไปนั่งขอเอาคืนวันที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวเลขนะตอนนี้ลานธรรมมีตัวเดียวพี่น้อง เลข 84 สิบ่บอกหามันอีก
บอกซะเนาะ บอกจากเอามัน
เอาเพราะเลข 84 สิบ่บอกหามันอีก และเลข 17 จำไว้เด้อพี่น้อง ปู่นาคจะไม่ซื้อลอตเตอรี่ บางหนึ่งปู่นาคมั่นใจเลข 69 ปู่นาคซื้อลอตเตอรี่ มากที่สุดถ้าออก 69 นั่น ตีลังกาเลยกับ 39 นั่น บังเอิญว่ามันตีลังกาลงเป็น 36 พี่น้อง เป็นนำกูซื้อนี่บ่ มันเลยบอก มันเลยหลุดแต้มหนึ่ง
ใช่เลย
ใช่เลย โอ้ แม่บ่ต้องซื้องวดนี้
บ่ซื้อ บอกเลยว่าบ่ซื้อ แต่ว่าวันสิบาป อันเนี้ยสิซื้อไว้ตลอด แล้วก็รับปากไว้แล้วจะซื้อจนกว่าคุณจะออก บ้านเลขที่เนี่ย
84
348 384 ปู่นาคจะซื้อจนกว่าท่านจะออก แล้วต่อไป แต่ว่าบ่ปล่อยได้งวดนี้พี่น้อง ปู่นาคบ่ปล่อย 4884 เพราะว่าเมื่อยปล่อย แต่ว่าสิซื้อลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้อง เอา เห็นกันแล้วเนาะ ปู่นาคปล่อยต่องวดละ งวดประจำวันที่ 17 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 เลข 65 65 เลขที่ปู่นาคคือ 17 เลขที่สร้างบารมีปู่นาคนะพี่น้องเด้อ เอา เห็นกันทุกคนแล้วเนาะ เอาทุกช่องทุกช่อง
17 เม็ดเดียว ซื้อทุกงวดทุกงวด ปู่เลข
งวดนี้ล่ะมันสิแตก
งวดนี้ล่ะโค้งแท้แน่นอน
งวดนี้ปู่นาคบ่ซื้อ ให้พี่น้องฟังไปเอาไปรวยกัน
ปุ่นพาเพิ่นไปเบิ่งปู่ศรีสุโธอีก 17